กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องนอร์เวย์นะครับวันนี้นะครับเรามีขนมที่ อยู่ในเซเว่นและกินง่ายๆนะครับนั่นก็คือ ฟาร์มเฮ้าส์ ขนมแบบโดรายากินะคะผมคิดว่าแบบนี้มัน ถ้าที่ผมกินอันนี้มันอร่อยสุดนะคะคือแบบ มันอร่อยมากเลยท่านผู้ชมนะมันเป็น ไส้ครีมอัลมอนด์ทุกคนดูนะนี่ไส้ครีมอัลมอนด์นะครับ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับก็ ผู้แพ้อาหารนะครับก็จะมีแป้งสาลี มีอะไรเนี่ย มีไข่นะครับมี นมนะ ประมาณนี้ครับทุกคนนะ ก็ผู้แพ้อาหารก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนอีกนะครับไขมันอิ่มตัว ไขมันทั้งหมดไขมันทั้งหมดไขมันทั้งหมด10กรัมไขมันอิ่มตัว5กรัม ไขมันทรานนะครับไม่มีคอเลสเตอรอล65มิลลิกรัมนะครับโปรตีน3กรัม คาร์โบไฮเดรต29กรัมนะครับอันนี้ทั้งหมดนะ ใยอาหาร ไม่มี น้ำตาล16กรัมนะครับโซเดียม160กรัม แล้วก็มีวิตามินด้วยนะครับนี่ มีวิตามินด้วยต้องโฟกัสหน่อย นี่นะครับนี่ตรงนี้เห็นปะ นี่นะครับ เห็นปะ เนี่ยวิตามินข้างล่างนะครับเห็นไหม ประมาณนี้นะครับก็ใครอ่านไม่ออกก็ไม่ต้องอ่านนะครับ โอเค เปิดกันเลย นี่นะครับ <laughs> เปิดเถอะ เขามีโปรโมชั่นนะครับ9บาทนะปกติ10บาทนะครับ เอ้ยโอ้โห โห เป็นไงแค่รูดแค่นี้ก็นั่นได้แล้ว อันนั้นเขานิยมนะครับแต่ผมอยากแกะแบบนี้มากกว่า ไม่ได้ว่ะ แกะแบบนี้เลยแล้วกันเลย นี่นะท่านผู้ชม นะ
ไปถึงจุดนั้นมัน
นี่ นี่ท่านผู้ชมนะ
มีให้ชั่งน้ำหนักอยู่ใช่ไหม
นี่ดูนะท่านผู้ชม
อืมชั่งน้ำหนักวัดความสูงนะ
เอาแค่ออกมาก่อน
มีอยู่
ว้าวโอ้ยเดี๋ยวขยันว่ะ
ความดัน แบบ
นี่นะครับทุกคนขนมโดราเอมอน กลิ่นหอมมากเลยท่านผู้ชมนะอันนี้ด้านหลังนะอันนี้ด้านหน้าท่านผู้ชมนะมีรูปแมวด้วยนะดูดิ ถูกด้านปะนี่ครับนี่คือรูปแมวของเรานี่เองเห็นปะเห็นรอยไหม นอนน่ารักดีนะครับนอนน่ารักมากเลยนะ นี่เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ แต่ก่อนกิน นะครับ เปิดไส้ออกมา ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าไส้ข้างในมันเป็นยังไง มันเหมือนกันในรูปหรือเปล่า ที่เราเห็นในรูปนะครับ ก็น่ากินพอสมควรเลย แล้วเรามาดูของจริงว่ามันน่ากินอย่างที่รูปมันพูดหรือเปล่า นี่นะท่านผู้ชม เราเปิดมาแล้วนะครับ เปิดยากมากเลย โห ท่านผู้ชมนะ เห็นไหม อ๋อ โอ้ โอ้โห นี่นะท่านผู้ชม นี่คือทั้งหมดของมันนะครับ คือมันเหมือนมันหลบไว้อะอารมณ์ประมาณนั้นแหละครับ อันนี้คือขนมปังแบบเปื้อนครีมไหมนี่ อันนี้คือ ครีมเต็มๆนะครับดูดิ
ปากกานี่เราเอาไปเขียนอะไรได้บ้าง
โอ้โห ย้อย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 
เขาให้ติดตัวเลยหรือว่าเผื่อไว้เฉย
เดี๋ยวเราลองมากินกันเลยนะครับ
อะไรนะ
ปากกาเขาให้เราเอาไปทำอะไร
จะไปเขียนมันจะมีกรอบเขียนอีก มีใบเขียนอีก
มีอีกเหรอ
ได้ประกอบ
บอกให้คือ รสชาตินะขอคิดแป๊บนึง เหมือนขนมปังอะครับขนมปังนะ ขนมปังแบบ ขนมปังป้ายครีมอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นแหละ <laughs> นี่คือครีมทั้งหมดนะครับดู น่ากินเลยนะครับ เดี๋ยวเรามากินครีมบ้างนะฮะ เนี่ยนะท่านผู้ชมเรามองเห็นจากด้านนอกอะมันไม่มีถั่วเลยท่านผู้ชม เข้าไปข้างในคือ อัลมอนด์แต่เต็มปากเลย รสผ่านนะท่านผู้ชม เกาปอกมัน ตรงกลาง งอง เป็นไงบ้างท่านผู้ชมครับ คิดยังไงกับ เซเว่น <laughs> ขนมปังของเซเว่นที่เป็นคล้ายๆกับขนมของโดราเอมอนนะครับอารมณ์ประมาณนั้นเลย ก็ อารมณ์แบบ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นแบบมันเป็นครีมอะครับ ที่มันๆนะครับ แบบ มันกัดไปก็มีหวานนะครับแล้วก็มีอัลมอนด์ข้างในด้วยนะครับ ว่า <laughs> อย่าตกใจกันนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยกลับไปยังเจออัลมอนด์นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการดูคลิปนี้นะคะก็ เลือกอย่าลืมเลือกคลิป ในตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม ตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ คำสุดท้าย